เอาเลยไหมครับ
3 2 1 action เลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผม ว่าที่ร้อยตรี Theerawat Saengsri นะครับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับว่าอัตราส่วนตรีโกณมิตินะครับซึ่งหลายๆคนบอกว่าถ้าพูดถึงอัตราส่วนตรีโกณมิติแล้วโอ้ไม่อยากจะพูดถึงคณิตศาสตร์เลย นะครับเนื่องจากว่าหลายๆคนมองว่ามันยาก ใช่ไหมครับวันนี้เราลองมาจรรโลงใจว่าเอ๊ะแล้วมันกำเนิดยังไงแล้วมันจะไปยังไง แล้วมันจะยากหรือมันจะง่ายนะครับเราก็มาลองดูนะครับอย่างเช่นผมเริ่มต้นจากรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งนะครับก็ท่านก็จะเห็นว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้มีส่วนคล้ายๆกันอยู่นะครับเช่น มีมุม A มุม x คล้ายกันนะครับกลางเท่ากันนะครับมุม B กับมุม y ก็กลางเท่ากันนะครับและอีกมุมหนึ่งคือมุม C กับมุม Z ก็กลางเท่ากัน จะเห็นว่ามีมุมเท่ากันอยู่3คู่ด้วยกันเพราะนั้นถ้ามันมีสมบัติแบบนี้เขาก็เรียกว่ารูปสามเหลี่ยมคล้าย นะครับเพราะฉะนั้นรูปสามเหลี่ยม ABC ก็จะคล้ายกับรูปสามเหลี่ยม XYZ นะครับ เพราะฉะนั้น แล้วรูปสามเหลี่ยมคล้ายมันเป็นยังไงก็คือถ้าเราเอาอัตราส่วนของด้านอย่างเช่นเอา A ส่วน x เอาด้าน A หารด้วยด้าน x มีค่าก็จะมีค่าเท่ากับด้าน B หารด้วย y หรือมีค่าเท่ากับ C หารด้วย Z นะครับ ถ้าเราหยิบด้านคู่ที่มันเท่ากันเมื่อตะกี้นะครับคู่ที่มันเท่ากันเราหยิบมาคู่หนึ่ง นะครับเราก็จะพบว่า แล้วด้านที่มัน เป็นอยู่ที่อัตราส่วนที่มันคล้ายกันอย่างเช่นจะเอา b ส่วน a นะครับก็ยังมีค่าเท่ากับ x ส่วน y อยู่ดี นะ หรืออีกคู่หนึ่งนะครับเอา a ส่วน x กับ c ส่วน z มานะครับถ้าเอาอัตราส่วนของ a กับ c ก็ยังมีค่าเท่ากับ x ส่วน c x ส่วน z อยู่ นะครับและเหมือนกันนะครับอีกคู่หนึ่งก็เป็นเช่นเดียวกัน เราก็เลยสรุปว่า รูปสามเหลี่ยมสองรูปที่คล้ายกันอัตราส่วนของความยาวของด้านของรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งจะมีค่าเท่ากับอัตราส่วนของความยาวของด้านอีกรูปหนึ่ง นะครับโดยด้านทั้งสองนั้นจะต้องเป็นด้านที่สมในกัน นะครับ คราวนี้เรามาดูรูปสามเหลี่ยมมุมฉากบ้าง นะครับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากสองรูปก็คล้ายกันใช่ไหมครับก็คือมีมุม A กลางเท่ากันนะครับมีมุมฉาก เพราะฉะนั้น มุมอีกที่เหลือก็จะต้องกลางเท่ากันนะครับผมให้รูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้ก็คือมีความยาวด้าน รูปแรกนะครับรูปเล็กก็เป็น ABC เพราะฉะนั้นรูปใหญ่ก็เป็น x y z นี่คือความยาวของด้านเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูอัตราส่วนนะครับก็จะเห็น a ส่วน c ก็มีค่าเท่ากับ x ส่วน z นะครับตามที่เราพิจารณา หรือ A ส่วน B ก็เท่ากับ x ส่วน y นะครับ หรือ B ส่วน C ก็มีค่าเท่ากับ y ส่วน z นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก็ยังมีสมบัติ ความคล้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลย เพราะฉะนั้นรูปสามเหลี่ยมจะเป็นรูปเล็กหรือรูปใหญ่นะครับ ถ้ารูปสามเหลี่ยมทั้งสองคล้ายกัน อัตราส่วนของด้านที่สมในกันก็ย่อมมีค่าเท่ากันเสมอ นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เยอะเลย นะครับ อย่างเช่นถ้าเราจะพิจารณาเฉพาะรูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ นะครับ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ ถ้าเรามาดูแค่อัตราส่วนของด้านนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำเป็นอัตราส่วนของด้านต่างๆ ได้กี่ด้าน ได้กี่คู่นะครับ อย่างเช่นคู่แรกก็คือ A ส่วน C ใช่ไหมครับ คู่ที่2คือ B ส่วน C นะครับ และก็ A ส่วน B C ส่วน A C ส่วน B และ B ส่วน A นะครับ เพราะฉะนั้น มีด้านอยู่3ด้านทำมาอัตราส่วน เอามาทำอัตราส่วนก็จะได้ทั้งหมด6คู่นะครับ เพราะฉะนั้นใน6คู่นี้เขาก็เลยบอกว่าตั้งชื่อ นะเขาก็เลยตั้งชื่อว่าเอ๊ะแล้ว A ส่วน C จะตั้งชื่อว่าอะไร เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเรียกว่าไซน์ของมุม A ก็คือใช้มุม A เป็นตัวอ้างอิงนะครับ เพราะฉะนั้น A ส่วน C ก็จะเรียกว่าอัตราส่วนไซน์ของมุม A นะครับ B ส่วน C ก็เป็นโคไซน์ของมุม A นะครับ และก็ B ส่วน A ส่วน B ก็เรียกว่าแทนเจนต์ของมุม A C ส่วน A ก็เรียกว่าโคเซแคนต์ของมุม A นะครับ C ส่วน B ก็เรียกว่าเซแคนต์ของมุม A และ B ส่วน A ก็เรียกว่าโคแทนเจนต์ของมุม A นะครับ เพราะฉะนั้นได้ทั้งหมด 6 อัตราส่วน 6 ชื่อ เพราะฉะนั้นจากทั้ง 6 ชื่อนี้ก็ดูแล้วรู้สึกว่าจะยาวไป เมื่อยาวไปทำยังไงก็เลยมาเขียนย่อๆนะครับ เขียนย่อๆอย่างเช่นไซน์ของมุม A ก็เลยใช้อักษรแค่ 3 ตัวก็เป็นไซน์ A นะครับ โคไซน์ของมุม A ก็เลยเขียนแทนด้วยโคไซน์ของมุม A โดยใช้อักษรเพียง 3 ตัว นะครับ พอดี ท่าน ดร.มนกรนะครับ ท่านแนะนำมาบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะใช้อักษรเพียง 3 ตัวก็ให้อ่านเต็มนะครับ เพราะว่าทางฝรั่งเขาบอกว่าเขา เวลาถ้าพูดถึงคอสเขาก็ไม่รู้จักเขารู้จักแต่โคไซน์ นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะขออ่านเต็มกันแล้วกันนะครับ และก็อีกตัวหนึ่งคือแทนเจนต์ของมุม A ก็เลยมาเขียนแทนด้วยแทนเจนต์ของมุม A แบบนี้ นะครับ จะเห็นว่าอักษรแต่ละชุดก็จะไม่ซ้ำกัน นะครับ แต่ถ้าเป็น โคเซแคนนะครับถ้าเอาเพียง3ตัวก็จะเห็นว่าซ้ำกับคอสเพราะนั้นก็เลยส่วนใหญ่ที่นิยมก็จะใช้อักษร5ตัว ก็จะกลายเป็นโคเซแคนของมุม A แบบนี้ นะเซแคนก็จะใช้เพียง3ตัวเหมือนกัน นะครับและโคแทนเจนก็ใช้อักษรเพียง3ตัวนะครับเป็นรูปแบบนี้ สรุปแล้วนะครับ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนี้ เราก็มีอัตราส่วนต่างๆทั้งหมด6อัตราส่วนนะครับและสัญลักษณ์6สัญลักษณ์ด้วยกัน นั่นคือไซน์ของมุม A ก็มีค่าเท่ากับ A ส่วน C นะครับตามอัตราส่วนที่เราพูดกันเมื่อตะกี้หรือโคไซน์ของมุม A ก็ B ส่วน C แทนเจนของมุม A ก็ A ส่วน B โคเซก A ก็ C ส่วน A เซก A ก็ C ส่วน B และ โคแทนเจน A ก็ B ส่วน A นะครับ แต่สำหรับคนไทยนะครับถ้าอย่างนี้คือจำยากมากนะครับเพราะฉะนั้นคนไทยก็เลยว่าอ๋อมันมีด้านของรูปสามเหลี่ยมมันมีชื่ออื่นไหมนะครับซึ่งในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วเนี่ยบางครั้งเขาก็จะตั้งชื่อเป็นไทยๆนะครับเราจะได้จำได้เด็กก็จะได้เรียนรู้ได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูชื่อมันก่อนนะครับจะเห็นว่าด้านที่ยาว A นั้น นะครับมันอยู่ตรงข้ามกับมุม A เพราะนั้นก็เลยเรียกว่าด้านตรงข้ามของมุม A นะครับแต่ B อยู่ติดเลยเขาก็เรียกว่าด้านประชิดมุม A นะครับและก็ C นั้นเป็นด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากก็เลยขอตั้งชื่อว่าด้านตรงข้ามมุมฉากเพราะฉะนั้น A ก็คือด้านตรงข้ามมุมด้าน B คือด้านประชิดมุมและ C คือด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับก็จะมีชื่ออย่างนี้ แล้วเอามาสัมพันธ์กับ อัตราส่วนตรีโกณมิติทั้ง6คู่นะครับซึ่งเราก็จะได้ว่าไซน์ A ก็คือความยาวของด้านตรงข้ามมุมส่วนด้านตรงข้ามมุมฉาก ไซน์โคไซน์ A ก็ด้านประชิดมุมส่วนด้านตรงข้ามมุมฉาก แทน A ก็ด้านตรงข้ามมุมส่วนด้านประชิดมุม โคเซแคนก็ด้านตรงข้ามมุมฉากส่วนด้าน ด้านตรงข้ามมุมฉากส่วนด้านตรงข้ามมุมนะครับงงนิดหน่อยเมื่อกี้ <laughs> เซแคนก็ด้านตรงข้ามมุมฉากส่วนด้านประชิดมุมและสุดท้ายโคแทนเจนก็ด้านประชิดมุม A ส่วนด้านตรงข้ามมุม นะครับหรือถ้าพูดสั้นๆก็คือไซน์คือข้ามฉาก คอสคือชิดฉากแทนคือข้ามชิดโคเซกฉากข้าม เซกก็ฉากชิดคอสก็ชิดข้ามนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนเขาใช้วิธีการท่องคือข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดฉากข้ามฉากชิดชิดข้ามนะครับก็จะง่ายขึ้นก็จำง่ายขึ้นนะครับในการหาอัตราส่วนก็สบายขึ้น นะครับก็จะเห็นว่าอัตราส่วนตรีโกณมิติแล้วตั้งแต่ตอนเกิดจนกระทั่งตั้งชื่อทำเป็นสัญลักษณ์และมาเป็นแบบนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยมันเกิดจากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเพียงรูปเดียวแค่นั้นเองนะครับอย่างเช่น เรามาดูตัวอย่างกันมีรูปสามเหลี่ยมอยู่รูปหนึ่งนะครับรูปนี้ใช้หากินบ่อยนะครับจะเป็นรูปแรกๆของอัตราส่วนตรีโกณมิติเลยก็ว่าได้มีรูปสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่รูปหนึ่งมีความยาวด้านคือ3 4และ5ตามลำดับ นะครับเขาบอกว่าจงหาอัตราส่วนของ อัตราส่วนตรีโกณมิติทั้ง6คู่ นะครับทั้ง6ค่า เพราะนั้นเราก็จะได้ว่า sin A ก็คือ3ส่วน5ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น โคไซน์ A ก็4ส่วน5นะครับ แทนเจน A ก็3ส่วน4ต่อไปโคเซแคนก็5ส่วน3นะครับดูไปแบบเรื่อยๆนะครับช้าๆนะครับแล้วก็คิดตามนะครับมันก็จะได้ง่ายครับนะครับ เซแคนก็5ส่วน4ใช่ไหมครับและอีกอันหนึ่งคือโคแทนเจน A ก็4ส่วน3นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องตรีโกณมิติก็จัดว่าเป็นเรื่องง่ายแล้วสำหรับเราถ้าเราเข้าใจมันนะครับแล้วเอาไปประยุกต์ใช้อะไรบ้างนะครับซึ่งผมจะเจาะลึกอีกทีเมื่อคาบหน้านะครับแต่คาบนี้เดี๋ยวผมแนะนำเฉยๆนะครับ เห็นหลายๆท่านเริ่มง่วงแล้วนะครับมาดูนะครับเราไปใช้อะไรบ้างสำหรับ อัตราส่วนตรีโกณมิติ
ไม่ใช่ผม
<laughs> อย่างเช่นนะครับอย่างเช่น มีแม่น้ำอยู่สายหนึ่งก็เป็นการยากที่จะข้ามเอา ถ้าอยู่ตัวคนเดียวนะครับ ที่จะวัดจากจุด B ไปจุด C ว่าแม่น้ำนี่กว้างเท่าไหร่แต่เรารู้แล้วนะครับจากจุด A ไปจุด B นี่คือ ยาว50แล้วรู้มุม A ด้วยนะครับ เล็งใส่ต้นไม้แล้วเห็นตั้ง25องศานะแค่นี้เราก็สามารถที่จะวัดได้แล้วว่าแม่น้ำนี่กว้างเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันคาบหน้าหรือเราเงาต้นไม้เราวัดง่ายอยู่แล้วนะครับแต่โคนต้นไปถึงยอดเนี่ยถ้าปีนขึ้นไปถ้ามีมดแดงด้วยยิ่งแล้วใหญ่เลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นทำยังไงถึงจะวัดได้เราก็อาศัยเงานะครับ เพราะฉะนั้นมุมเราก็วัดได้ง่ายๆนะครับเราก็วัดเงาเอาอ๋อได้40นะวัดมุมได้แล้วนะต้นไม้ก็วัดได้แล้วนะครับโดยใช้อัตราส่วนตรีโกณมิติง่ายๆนี่เองหรือเรายืนอยู่หน้าต่าง นะครับ ยืนอยู่หน้าต่างถ้ามี มุมเงยนะครับ มุมเงยคือมุม 13 องศา ไปหายอดกลางเท่านี้องศา แล้วก็มุมก้มกลางเท่านี้องศา นะครับ เพราะฉะนั้นต้นไม้สูงเท่าไหร่ เราสามารถหาได้นะครับในคาบหน้า หรือตัวอย่างสุดท้ายนะครับ เราอยากรู้ว่าเสาธงเนี่ย สูงกี่เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องยากมากที่จะปีนเสาธงนะครับ ยิ่งเสาธงของมหาลัยยิ่งสูงนะครับ แล้วทำยังไงเราถึงจะรู้ว่าเสาธงนี่จริงๆแล้วสูงเท่าไหร่กันแน่ เราก็ สามารถที่จะใช้อัตราส่วนตรีโกณมิติ หาค่าได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคาบหน้าครับสำหรับคาบนี้เราก็เอาแค่นี้นะครับ เอาง่ายๆไว้ก่อนนะครับ แล้วยากๆค่อยไปคาบหน้ากันแล้วกันสวัสดีครับ
คุณครู
คุณครู